ว้าว VALOZ ครับ VALOZ สวยงามสีแดงสวยงามมากครับ คนที่รอรถอยู่ ต้องรีบจัดนะครับ คอลิฟะ คุณได้สีนี้คุณได้สีนี้ โอ้ นะครับโหที่ของเรานี่มี VALOZ ส่งมอบเยอะมากเลยครับผม รอรถอยู่ใช่ไหมฮะ ของผมก็รอเหมือนกันครับนะ สีเทาดำนะครับ โอ้โหสวยครับสวยน่าใช้มากครับระบบแบบโอ้โหมาจัดเต็มเลยนะ น่าใช้น่าใช้ เรือนไมล์สวยมากนะครับ ระบบความปลอดภัยก็สุดยอดนะ ตัวนี้ให้ทายว่าเป็นตัวพรีเมียมหรือว่าตัว Smart นะครับ ดูล้อแม็กดูล้อแม็กเอานะครับพรีเมียมกับ Smart ล้อแม็กก็จะต่างกันนะครับ อันนี้ขอบ17นะฮะถ้าขอบ17เมื่อไหร่เป็น พรีเมียมแน่นอนนะครับ ดูคิ้วกระจังหน้านะครับ ถ้าตัว Smart ล้ออัลลอยจะเป็นขอบ16นะครับและจอข้างในก็จะเป็น 8 นิ้วนะครับตัว พรีเมียมก็จะเป็น9 นิ้ว สุดจัดประหลัดบอกอันนี้รถรอส่งมอบนะ